ครับผมสวัสดีนะครับ ก็บริษัทบิ๊กจ๊อดนะครับสมบัติชุ่มกระแสนะครับ ก็ช่วงสงกรานต์นะครับผมบังเอิญมี จังหวะนะครับ ไปได้บริการลูกค้าเพราะมีพนักงานบางท่านนะครับ เอ่อไม่ได้หยุดนะครับเราก็เลยให้ออกไปนะครับก็จริงๆตัวนี้นะครับเป็นสวนฟาร์มของคุณเทพนะครับฟาร์มสวนทุเรียนที่ จังหวัดอุทัยธานี อำเภอบ้านไร่นะครับ ก็สั่งชุดเหล่านี้ไปประมาณปีครับก็ครบปีแล้วนะครับ ก็เครื่องจริงๆใช้งานปกตินะครับแต่ดูสาเหตุนะครับเห็นไหมครับ ก็คือเมื่อกี้นะครับถ้าช่วงแรกๆเนี่ยนะครับสายดูดยาวหกเมตรตอนนี้น้ำของคุณเทพเนี่ยลงไปเยอะมากนะครับก็เลย วันที่สิบเอ็ดหรือไงเนี่ยนะครับ ได้โทรมาสั่งสายดูดเรานะครับ อีกหกเมตรนะครับเพื่อจะไปต่อลงเพราะน้ำลงมากผมตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าปีที่แล้วน้ำยังเต็มอยู่เลยนะครับแล้วแล้วผมก็เห็นว่าต้นปีเนี่ย ก็ฝนก็มาเรื่อยๆนะ แต่ทำไมกลับหายไปเลย ก็เนี่ยท่านเดี๋ยวเราต่อไหมครับเราต่อเราต่อลงไปอีกหกเมตรเพราะว่าท่านสั่งมาอีกหกเมตรแล้วก็ของเก่าอีกหกเมตรนะครับเป็นสิบสองแล้วอ่ะ สายดูดหกนิ้วนะครับ ลงไปเยอะมากครับตกใจครับเพราะว่าปีที่แล้วตอนที่ไปติดตั้งเราเห็นรูปถ้าใครตาติดตามคลิปเก่าเนี่ยนะครับน้ำยังเต็มสวยอยู่เลย เนี่ยครับพนักงานก็เข้าไป บริการให้นะครับ น้ำจะหมดแล้ว น้ำซึมด้วยนะครับเป็นบ่อน้ำซึมนะครับก็ต้องคอยระวังนะครับเพราะว่า สวนทุเรียนที่ท่านเขาเพิ่งลงด้วยนะครับเราก็เลยรีบไปบริการให้จังหวะที่ไม่ไกลเราด้วยนะครับอยู่อุทัยธานีอำเภอบ้านไร่เองนะครับ ชุดนี้ก็ปีกว่าแล้วนะครับเป็นชุดที่ เป็นเครื่องอีซูซุเทอร์โบนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแรงนะครับกับปั๊มสองใบพัด กลางเรานะครับก็เราขยายทางดูดให้นะครับผม คือจริงๆตัวนี้ผมจะขยายอยู่แล้วทางดูดเอ่อจริงๆมันเป็นสี่ออกสี่เราก็จะขยายเป็นหก หกนิ้วนะครับอันนี้ท่อส่งก็เป็นหกนิ้วเหมือนกันเพราะของทางคุณเทพเนี่ย แกเป็นเนินนิดนิดนึง คือฟาร์มคุณเทพเนี่ยฟาร์มทุเรียนที่บ้านไร่เนี่ยนะครับเอ่อทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าไร่นะครับ ตอนนี้ลงไปอยู่ได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับลงไปได้ส่วนหนึ่งแล้วคือท่านก็ค่อยๆเดินท่อไป วางต้นทุเรียนไปอะไรเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาหน่อยนะครับก็ เห็นไหมครับน้ำมันลงตกใจแล้วครับเหลือน้อยมากปีที่แล้วนี่ใครดูคลิปก็ เต็มเลยนะครับเต็มบ่อเลยนี่นี่ เหลืออยู่ขั้นสุดท้ายแล้วอะตรงกลางแล้วอะนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเราก็เนี่ยขนาดทางทางออกเราขยายเป็นหกนิ้วให้สี่ออกหกนะครับ เข้าสี่ออกสี่แต่เราขยายทางดูดให้นะครับขยายทางส่งให้นะครับก็น้ำก็จะเยอะนะครับ ก็ระยะทางนะครับดูนู่นนะครับก็เจ็ดสิบกว่าไร่อะครับก็ใหญ่พอสมควรนะครับก็ดูแต่ทั้งแปลงเนี่ยครับพื้นที่สวยนะครับขวางล้อมรอบเลยสวยมาก นะครับท่านค่อยๆลงนะครับท่อหลักหกนิ้วนะครับท่อแยกก็คือสี่บ้างสองบ้างนะครับอันนี้แล้วแต่ท่านสะดวกนะ เพราะว่าท่อหลักใหญ่แล้วมันจะจะสบายแล้วนะครับน้ำท่านเดินสปริงเกอร์ไว้ทั้งหมดประมาณสักสี่ร้อยกว่าหัวนะครับ ก็ เปิดได้ครบมาครับ นะครับเปิดได้ทีเดียวจบนะครับ เพราะน้ำมันเยอะนะไม่ต้องเร่งเครื่องเลยนะครับตัวนั้นอยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบเองนะครับ เพราะว่าถ้าตัวนี้จริงๆเนี่ยถ้าเปิดกันจริงๆเนี่ยนะครับผมว่าอยู่ประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย หัวนะถ้าสปริงเกอร์กินน้ำไม่เกินห้าลิตรต่อนาทีนะ นะครับท่อหลักใหญ่ๆไว้ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้สองใบพัดกลางนะครับเข้าสี่ออกสี่ตัวนี้แนวแนว head นะครับจะได้สูงอยู่ที่หกสิบห้าเมตรนะครับกับเครื่อง อีซูซุเทอร์โบหนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับคือเครื่องยนต์เนี่ยนะครับสำคัญสุดนะครับท่านอยากได้ปั๊มรุ่นใหม่ๆนะครับเครื่องยนต์ต้องรุ่นใหม่ๆตามด้วยนะครับเพราะเครื่องยนต์รุ่นใหม่ๆรอบมันดีนะครับและจะประหยัดน้ำมันนะครับอย่างตัวนี้ก็เช็คกันมาก็ชั่วโมงหนึ่ง ไม่ถึงสามลิตรเลยนะครับ ชั่วโมงหนึ่งเพราะเดินรอบเบาไว้นะครับเดินรอบแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย เองว่าของท่านยังเสร็จไม่สมบูรณ์นะครับ ยังยัง ก็เปิดได้ทีหมดเลยก็สิบห้านาทียี่สิบนาทีเสร็จแล้วนะครับ ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้เปลืองค่าน้ำมันมากนะครับเพราะว่า ยังแปลงยังไม่ ยังไม่ครบนะครับค่อยๆลงเพราะทุเรียนที่ท่านเตรียมไว้อยู่ก็อีกหลายพันต้นยังอยู่ได้ใกล้ๆบ้านของพนักงานเลยนะครับที่พักพนักงาน ก็ดูนะครับผม ทางเราก็อย่างอย่างใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับคุณเทพเป็นลูกค้าประจำด้วยนะครับแกมีหลายสวนนะครับ ก็ซื้อของเรา ตลอดนะครับก็ให้เรา เราก็ดูแลท่านดีนะครับคือเราอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับจริงๆก็ดูแลดีหมดนะครับถ้าไม่ไกลเราอะนะ เราก็บางทีเราไปให้ได้นะครับอย่างเมื่อเร็วๆนี้ก็ ปั๊มสามใบพัดอยู่แถวปทุมธานีก็ไม่ได้ไกลเรานะครับ เpressure ตกนะครับว่าสาเหตุก็คือหอยเข้าไปอยู่ในใบพัดนะครับก็เห็นคลิปแล้วน้องเขาอธิบายไปแล้วนะครับ ก็หอยมันเข้าไปติดในใบพัดนะครับเข้าไปจนตันไอ้ ใบพัดเลยนะครับก็มาแคะออกก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ โอเคครับผมก็คอยดูนะครับว่าเราอะนะครับ หนึ่งเนี่ยอยากให้ลูกค้านะครับ เข้าใจเรื่องหลักการปั๊มแรงดันนะครับหนึ่งรอบต้องได้นะครับเครื่องยนต์รุ่นเก่าๆเนี่ยอย่างเอ่อย้อนย้อนยุคไปสามสิบปีเนี่ยแทบจะ ใช้กับปั๊มรุ่นใหม่ๆของเราไม่ได้เลยนะอันนี้ต้องเข้าใจนะก็เร่งรอบกันเยอะมากก็เดี๋ยวจะกลายเป็นกินน้ำมันนะครับ ถ้าถ้ามีเครื่องเก่าแล้วอยากจะใช้จะแบบ safe หน่อยก็คือไปสายพานซะนะครับ จะใช้ได้นะครับ อย่าไปต่อตรงแบบผม นะครับ ถ้าต่อตรงแบบผมเนี่ยผมก็จะใช้เครื่องรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่ประมาณสักสิบกว่าปี up นะครับ มันราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่เอ่อพวกอีซูซุเทอร์โบนะครับ ที่เราใช้ชุดนี้นะ ปีปีนี้มาเราใช้แต่อีซูซุเทอร์โบเลยนะครับ เพราะว่ามันจบดีครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเครื่องดี ผม ผมผมสมัยก่อนสักปีที่แล้วก็หาแต่นิสสันหาแต่อะไรก็ ปัญหาเรื่องเครื่องก็เยอะนะครับ ปั๊มไม่มีอะไรเลย ปั๊มไม่เคยเป็นอะไรเลยนะครับ เจอแต่ปัญหาเรื่องเครื่องนิดๆหน่อยๆน้ำมันซึมบ้างอะไรบ้างมัน เพราะส่วนใหญ่มันอยู่บ้านเรามันโทรมอะครับนิสสันนะครับ ผมก็พยายามก็เลยเอาอีซูซุนอกมาเลยดีกว่านะครับ จบเป็นเทอร์โบเลยแพงกว่ากัน ก็ประมาณเกือบ สองหมื่นอะต่อตัวนะครับ ก็ซื้อเข้าตอนนี้ก็ ห้าหมื่น กว่า หกหมื่น แล้วอะนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านดูนะครับว่า ถ้า ระบบมันครบมานะครับ ท่านก็สบายนะครับ ก็ฝากฝากด้วยนะครับบิ๊กจ๊อดนะครับ จะดูแลลูกค้าอย่างดีนะครับผมขอบคุณมากนะครับ